ปัญหาทางการเมืองนะคะ สุดท้ายก็ต้องแก้ด้วยระบอบประชาธิปไตยที่ให้สิทธิประชาชน ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสามเสาหลักของประเทศ ให้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจึงต้องมองไปข้างหน้า อย่ากลัวประชาธิปไตย ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องอย่ากลัวประชาธิปไตย ข้อเสนอแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองขณะนี้แบ่งออกได้เป็นสองแนวทางใหญ่ คือ หนึ่ง ทางออกแก้ปัญหาด้วยวิธีปกติตามกรอบรัฐธรรมนูญ และ สอง ใช้วิธีพิเศษ แนวทางที่สองนี้มีผู้เสนอหลายรูปแบบ แต่มีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกัน นั่นคือการยกเว้นไม่ปฏิบัติตามครรลองการปกครองแบบประชาธิปไตย ด้วยเหตุนี้จึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์คัดค้านอย่างกว้างขวาง ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง ล้มหลักการประชาธิปไตย ระบอบการปกครองสากลนิยมที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าเลวน้อยที่สุด ซึ่งถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันจะมีปัญหา มีเสียงเรียกร้องแก้ไขปรับปรุงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็ตาม แต่ก็ยังมีสภาพบังคับใช้ ไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธไม่ปฏิบัติตาม การแก้ปัญหาด้วยวิธีปกตินั้นบทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนว่าเมื่อยุบสภาผู้แทนราษฎร กกต.ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปขึ้นใหม่เพื่อให้ครบองค์ประกอบอำนาจสามเสาหลักมีสภาผู้แทนราษฎรมาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติและลงคะแนนเสียงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมาทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายบริหาร ซึ่งเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ความขัดแย้งปัจจุบันถือได้ว่ายังไม่มีเหตุผลความจำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษแก้ปัญหาแต่อย่างใด การเลือกตั้งเมื่อ สอง กุมภาพันธ์ครั้งที่ผ่านมามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ถึง ยี่สิบ ล้านคน แสดงให้เห็นชัดเจนว่าประชาชนจำนวนมากสนับสนุนการใช้กระบวนการเลือกตั้งเป็นทางออกแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ใช่วิธีการพิเศษ ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ในปัจจุบัน คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวอ้าง มีผู้สนับสนุนทั่วประเทศอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งที่เปิดเผยและไม่แสดงตัว แต่ก็ไม่มีวิธีใดจะมาใช้อย่างวัด หาประชามติจากคำกล่าวอ้างนั้นได้ นอกเสียจากการเลือกตั้ง การวัดผลที่ได้รับการยอมรับจากการใช้สิทธิอย่างเสรี ดังนั้นทุกฝ่ายควรเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีที่สุด และเป็นที่สุด เนื่องจากทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน การต่อสู้ทางการเมืองทุกวันนี้ดูเหมือนบางฝ่ายหวาดกลัวระบอบทักษิณจึงปฏิเสธการเลือกตั้ง ระบอบทักษิณจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตาม หากฝ่ายใดเห็นว่าระบอบนี้ไม่ถูกต้องชอบธรรม ก็ปลุกประชาชนให้ออกมาโค่นล้ม ผ่านกระบวนการเลือกตั้งได้ จะหวาดกลัวอะไรก็ตามไม่มีสิทธิ์ใดๆมาปิดกั้นทำลายการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเว้นวรรคประชาธิปไตยไม่ได้เด็ดขาด